วันนี้พามาชมห้องชุดใหม่จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องนี้นะครับชั้น1ครับอาคาร 10 ชั้น 1 แต่งสไตล์สีฟ้าพาสเทลอีกแล้วนะครับ แต่เรายังคงคุณภาพของห้องไว้เหมือนเดิม ห้องนี้นะครับขนาดนะครับ 33.8 ตารางเมตรครับ เรามีห้องนั่งเล่นนะครับ เป็นห้องชุดเนาะ ห้องนั่งเล่นก็จะประกอบด้วยโซฟาครับ มีทีวี สมาร์ททีวี 32 นิ้วเหมือนเดิม ดู YouTube Netflix Spotify ความบันเทิงแบบทันสมัยนะครับ ห้องนี้กว้างพอสมควรนะครับ มีโซฟา มีม่านกันแสงสีเทา แผนมาก็จะเป็นห้องทานข้าวครับ ห้องเขียนหนังสือ เรามีโต๊ะให้ 1 ตัว เก้าอี้แข็งแรง 2 ตัวนะครับ พลาสติกอย่างหนาเลย แล้วก็ตู้เย็น 5.5 คิวนะครับ ยี่ห้อไฮเซนให้ด้วย พื้นทำใหม่นะครับ สังเกตได้ว่าจะขาวสะอาดมากนะครับ ถัดจากนั้นจะไปเป็นห้องนอนครับ ห้องนอน 3.5 คูณ 3.5 เมตร ประกอบไปด้วยนะครับ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ นะฮะ ให้ไว้ 1 ใบสำหรับผู้เช่า 2 คนนะครับ ได้สบายเลย มีเตียงครับ เตียงเหล็กขนาด 5 ฟุต แข็งแรงมาก พร้อมที่นอนสปริงหนังนะครับ โอ้ ใหญ่โตนะครับ อยู่ 2 คนสบายเลย มีม่านกันแสงให้เรียบร้อยนะครับ ม่านกัน UV และที่สำคัญครับ เรามีแอร์ให้ด้วยนะครับ 12,000 BTU Electrolux อยู่ในห้องให้เย็นฉ่ำแน่นอนครับสำหรับห้องนี้ ถัดจากห้องนอนครับ ออกจากห้องนอนเราก็จะออกไปเจอห้องนั่งเล่นไม่ใช่นะครับ ห้องทานข้าวห้องทานข้าว ห้องทำงานนะครับ หน้าห้องน้ำก็จะมีชุดโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย 1 ชุดแบบนี้นะครับสำหรับผู้เช่าผู้หญิงนะครับ ห้องน้ำนะครับกว้างขวางนะครับ มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้า มีกระจกนะครับ มี shower ฝักบัวให้เรียบร้อยครับ สังเกตว่าพื้นเราก็ขัดมันให้ใหม่เลยนะครับสำหรับห้องนี้ ถัดจากห้องน้ำครับ ทุกห้องต้องมีระเบียงส่วนตัวเช่นเดิมนะครับ เราออกมาเจอกับระเบียงส่วนตัวครับ ซึ่งปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีเทานะครับ ไว้ซักล้าง ไว้ล้างจาน ไว้ตากผ้า สะอาดไม่เลอะแน่นอนนะครับ เพราะปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ ชั้น1ครับ อยู่ติดที่จอดรถเลย ใครอยากได้ห้องเช่าชั้น1หรืออยากซื้อไว้ปล่อยเช่ายินดีนะครับสำหรับตึก 10 ชั้น 1 ห้องนี้นะครับ บ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจนะครับ ซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินนะครับ ซื้อไว้อยู่เองก็ดี ซื้อปล่อยให้เช่าก็ได้ครับ กับห้องสวยๆ คุณภาพแบบนี้อีกแล้วนะครับ